ดีนะครับผม วันนี้ ผมจะพามาย้าย รังต่อหัวเสือนะครับ แต่ว่าคือจะย้ายกลางคืนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว นู่นครับรังนู่น ผมจะมาตัดกิ่งตัดเลยก่อนนะครับคือจะย้ายสดนะครับผม เพราะว่าที่เจอไว้สองสามรังครับ รังบ่อเท้าลูกบอลครับ เขาเผากันหมดแล้วนะครับคือโดนเผาไปสองรังแล้วครับคือต้องต้องย้ายแล้วครับ โอ้รังนี้ครับรังเมื่อวันก่อนนี่ครับ มาดูกัน เนี่ยครับผม ก็ รังเมื่อวันก่อนนะครับเขาเหลือมใหญ่นะ นะครับผม กาคือเดี๋ยวตอนมาย้ายผมจะมาตัดกิ่งตัดเลยก่อนนะครับ เพื่อว่าได้เอาทุ่งคลุมได้สะดวกนะครับ ถ้าว่าปล่อยไว้แบบนี้ครับ โดนเผาหมดครับคือ ไม่ปักใดก็ง่ายปั้นครับผม เดี๋ยวมาดูข้างนี้อีกทีครับ ดูครับผม ก็รังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ รังสวยเสียด้วยนะครับ กาเดียวคอยมาดูตอน ตัดกิ่งนะครับถึงกับคอยมาดูตอนใหญ่ ตอนคำอีกทีนะครับผม สวัสดีครับผม ก็ เมื่อ เช้าที่ผมมาที่ผมบอกว่า จะมา ใหญ่หลังต่อหัวเสือนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะแต่งก่อนนะครับจะแต่งกิ่งแต่งอะไรเสร็จนะครับ ถึงกับ ค่อยมาย้ายครับคือวันนี้ มาแต่งกิ่งก่อนนะครับถึงพาเข้าลงมากลางราง ปุ๊บก็คอยเอาซอบกลุ่มทีเดียวนะครับ คอนัวครับลัง ลังสวยแล้วนะครับ แล้วแต่งมาไว้ต่ำนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมใส่ชุดก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ครับก็ตอนนี้ผมได้ ใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ พัดลมมันดังไม่ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู ตอนแต่งกิ่งกันเลยแต่งร่างกันเลยนะครับ ครับก็ผมได้ทำการ เอาลัง มาไว้กลางรางแล้วนะครับผมกะ ที่เหลือก็คือ ห้าถุงมาครอบก็คือยายสดนะครับ เพราะว่าการยายสดนี่มันจะดีสิ่งหนึ่งครับคือ ไม่งั้นจะไม่ตายครับ แล้วก็รังมันจะโตเร็วนะครับผม กะ เดี๋ยวค่อยมาดู ตอน ติดตั้งภาพไปติดตั้งเสร็จนะครับเพราะผมมาคนเดียวผมผมท้ายไม่ได้ครับพอเราตุ้มกลุ่ม ก็คอยดูกันตอนคำเลยนะครับผม ครับ ผมได้ทำการย้ายเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ายมาไว้อีกทีครับผม ก็เสียงมาดังมากนะครับ คลิปนี้ใหญ่ทดนะครับผม ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็ ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ได้ใหญ่หัวลุงนะครับวันนี้พอได้ขึ้นฝนตกนะครับ ก็เดี๋ยวมามาย้ายมาที่ห้าโมงกว่าแล้วนะฮะ ที่ห้าหัวลุงนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ